เม,มือนีนางคว้าสิพาทุกคนมาเห็ดกินเดอร์เมนูอาหารมือนี้ก็คืออ่องบวชแซบแซะผ่า,านผู้ชมใส่กระดูกหมูเคื่องประกอบทั้งหลายก็มีหัวข่าหัวสิคข่ ไปขี้ผู้จะกาฟพักนั่งตู้ประเดกเกือบแบงโนวเดอท่านผู้ชมเดอนี่กะทีอีกล้วกะเข้าเบือ่ออันนี้คือสูตรแม่นางฟ้าพาเฮ็ดมาตลอดเดอท่านผู้ชมเดอ ค้างหมอก่อนแล้วก็ใส่หมูลงไปตามดี่ยเกลือได้ทันท่วงด้ท่ รถก็ว่ามาด่างทานผู้ชมงานพอ,อยู่ไกลแทงทางตามด้วยน้ำประแดกทานผู้ชมขาดก็ได้น้ำประแดก ังแล้ว <s> ถ <mac d ances> <son Dave> um, ้าได้ให้ดีแห้งแห้งทันใดให้หอมถามทงมีแหนช่ยมาเลย แต่ก่อนแม่นางฟ้าเฮ็ดขายได้ขายกินโบท่านเลยท่านผู้ชมเอ้ยแน่นอนคือสุดสูงท้าตรงโกนให้มันแห้งจนพัด รับผิดต้องใส่กระดูกมันเดินฐานคุณโจมเดอ้อร์ใส่ซีซุดแล้วมันสีบแั่แปลาไหลัฟแค่กระดูกนะ หัวข้าหัวจะไายลงไปแบบนี้ตมน้ำประแดดลงไเมืดเลยแบนบนี้ตักน้ำใส่ก่อนน้อยหนึ่งค่ะทุกทรง เขาใส่หมดเดินใส่น้อยหนึงเแห้งนะ้ค่ทุก่านติดห้องสุดนั่งฟ้าโดยทานผู้ชมเดินจุดนางฟ้าโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ได้จูเพ็ดกินก็เอาได้เด้อทุกคนเด้อนางฟ้าบริหวัวจูเด้อ มันแห้มันแห้งมันะเติมความหอมหอมจุ่ การเลือกผีเองมันดีได้ผานปีจูนมันไดความสดความใหม่เราเห็็แล้วเราคิดเลยผ่านจม ดีกว่าไปซื้อบอร์ดอื่นเด้อทางชมเด้อความสามัคคีไหงานจะมีอูออ้มข่าวจะมีความสามัคคีไม่กลัว มันแหงมัยู่ททุกชมมาเติมด้วยข้าเบื้อมันอยทาง,งก่อนที่เติมมานนั้นใช้ก่อนด้วยค่ะนางฟ้าต่ำไม่เล่นรับร้อย ใส่น้ำเข้าไปละคุเวลาตามเข้าเบือต้องใส่มะพร้าน้ำเด้อทางชุ่มเดอ้อดใส่น้อยใส่หลายกันแล้วแต่ใส่มักเพชรโปเพ็ดใส่น้ำคว้าสิสองหน่วยพอละ แล้วเข้าไปแล้วกาคนอีก่านชม วันนี้กะที่กะทิใจเมิดเลยทานทุกทรง ต้องใส่ใจแม่จักน้อยทานทุสุงถ้าเอาั้งใจเห็นแล้วมาเสียร่อยทานซม ส้มนางเอกของอาหารตอนนี้แล้วก็เติมน้ำเข้าไปในถังส้มอย่าเติมลายเติมจากน้อย ส่งคือซื่อว่ามันยากหน่อยกเติวน้ำอีกขันทุะสมง ประมาณชนิดเลยคะ่ะคุณเราจิควรไ่ายละเอียดและห้องก็ะจได้ติดผ้าไว้แบบ นี่กาอกฟ้าวไว้บน,นีทแดพงดใจรอจากก ເຮົາບໍ່ໃສ່ທີ່ເຮົາກໍຈະໄດ້ເກັບອ รอให้มันพดก่อนท่านผู้ชมให้เรากับทุกคนแน่เพราะว่ายานขบว,ทน,ว,วนทิศเหมาะผนและหลักการตีมบางนำ้ำกลิ่นทานเกลือทานเป็วัวทานผู้ชม กคนโคนให้มันขั่วในหนึ่งละกันอัดฝาไปอีกบารนี้ก็ได้เวลาทีมเบิ่งหถามโจม่าดูซ <c oughs> ่าเป็นอะไร วันนี้ก็ขันต่อนสุดท้เติมพักอีกตู้ ปลาไว้แบบนี้แต่รออีกน้อยหนึ่งถ่ายผสมให้กินพักอีกตู่ออก กลิ่นหอมพักอิตูหลังจากใส่พักอิตูลงไปท่านผู้ชมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จะเสิร์ฟเลยพร้อมเสิร์ฟเลย ีแหละทานพิซมอมบอนอนะนาแบบออมบอนสูตรนางฟ้าที่นางฟ้าเฮทแม่กินประจำผู้ใดอยากได้สูตรกาเอาเพจกินได้เด้อทานพิซมเด้อแต่ว่าก่อนเพจกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางฟ้าหนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ทำนี้เดือดถ่านผู้ชมเด้อเปิดเป็นกำลังใจให้นางฟ้าแน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางฟ้าเลยเด้อ